สวัสดีครับนี่ครับอยู่กับน้องๆที่
สวัสดีครับ
ครับ
เขาครับผมมื้อนี้ อยู่กันกับอบอุ่นจังหน่อยคนท็อปคนดัง นี่ครับก็นี่ครับได้ หนังไก่มาครับมีน้องเอา หนังไก่มาให้แล้วก็ นี่ครับผม ได้อิหยังก็หัวปีมาครับนี่ นี่ครับหัวปีเก็บมาจากโคกหนองนาครับนี่ก็เฮ็ด หมกไก่ หมกหนังไก่ใส่หัวปีป่ะ
ครับ
ครับ
ใช่ไหมอ้าวนี่ครับใส่หมดไหมเนี่ย
หมดแล้ว
หมดครับ
เอาหมดเลยเหรอ
ครับ
ครับ
หมดเลยครับ
เอา
เดี๋ยวมันจะหดเนี่ยครับ
เอ๊ะ เอาใส่แล้วเอานี่มาอันนี้ขวดใส่ นี่ครับเครื่องปรุงน้ำปลาร้าไหนน้ำปลาร้านี่ครับเฮ็ดง่ายๆนะครับเนื้อสิหมกหมกหนังไก่ใส่หัวปี
น่าน่าไปทอด
ก็เคยเฮ็ดไปแล้วเทื่อนึงผมเฮ็ดผมจำได้ผมเฮ็ดอ่าหมกไก่ใส่หัวปีแล้วก็จำได้ว่าเจ้าของลืมใส่หยังวะ จ้าว่าลืมใส่อั่น ลืมใส่ไข่ ถ้าจำไม่ผิดผงชูรส อ่าน้ำปลา ผงชูรสเก่าไหมอ่าถ้าแกะเทใส่ ผงชูรสครับขาดไม่ได้มานี่ซูมมาเบิ่งใกล้ๆนะครับนี่ เปึ๊บน้ำปลา ผักเราอยู่ใส่ อ่าน้ำปลาโอ้เหลือนิดหนึ่งเอาใส่เบิดเลย ผักอยู่ไหน
ตรงที่ล้างจานนะ
วิ่งอีกแล้วผักอ่ะ อ่านี่ครับ ขออนุญาตใส่มือเลยนะครับอ่ะ เอานี่ออก เก็บไว้ก่อน มาถุงมาถุงมาบ่มีถุงมือนะครับไม่ใส่ซีเลยนะครับ เอาค่ะท็อปมาจับพี่ท็อป
ครับ
ทำกินเป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นครับ
ฮะ
ไม่เป็นนะครับ
อืมนี่ครับคนดังครับ
ให้เป็นห่อหมกฮวก
ฮะ
ห่อหมกฮวกไปฝากป้า
โอ้ยปากป้า โอ้มันจะกลายเป็นหมกหนังไก่แล้วเนี่ย ใช่ไหม
ครับ
ทำไมพริกเราน้อยจังอ่ะ อะ เอาน้ำปลาร้ามาใส่อีกดิ รสดีรสดี รสดีอยู่ไหน อ่า อ๋อ นี่ครับเน้นเน้นหนังไก่นะครับเน้นหนังไก่ พริกเราไม่ถึงเหรอเนี่ย
มันจะเป็นมันไหมครับจ่า
หืม
มันจะมันมันจะมัน
มันจะมันมัน
เยอะไหมครับ
สองช้อน ช้อนครึ่งช้อนครึ่ง ช้อนครึ่งพอพอพอ ใส่หลาย โอ้ผู้เป็นระพิษเลย อ่ะเดี๋ยวผมขอขยำเข่ากันกันด้วยครับโอเคครับ ครับเริ่มขยำไปแล้วผมรู้สึกว่า อ่าสีสันมันบ่จีจ้าปานใด ตำพริกซะอีกครับ นะใส่ลงไป คนชอบกินเผ็ดอยู่แล้ว
เผ็ดครับนี่แข็งเหมือนขนมหวานนะครับเคี้ยวไม่เป็นเหมือนลูกชุบ
อ๋อ เอ่อมีคนทักมาถามนะครับว่า คนท็อปมะนาวหวานในคนจังหวัดไหน เอ่อเขามีญาตินามสกุลมะนาวหวานอะไรเนี่ยเป็นฉายาด้วยครับผมตั้งฉายาให้
ไม่ใช่นะครับ ผมไม่ชื่อชื่อชื่อจริงแล้วผมชื่อนนทการสุดหล่อครับพ่อพ่อตั้งให้มา
เออ แล้วนามสกุลเขาบอกว่าเขาบอกว่าแถวบ้านนามสกุลเขานามสกุลมะนาวหวาน นี่ครับ หมกไปหมกมาผมเอาตั้งซื้อมาเป็นหมกหนังไก่เป็นหัวปี โอ้ ฮะ ครับนะ เมนูนี่สิบ่ได้ซิมนะเขาสิใส่การกาเอา ผมผมวันนี้ผม เอาพริกมาลง มันจะมีน้อง บางคนสิบ่กินครับผมได้นี่มาอย่างกันเนี่ยยกยกขึ้นมาดิ
หัวหมู
แหนมหมูครับนี่ ได้แหนมหมูมาล่อครับมาล่อผลท็อป มันต้องกินแหนมหมูแต่ครั้งที่แล้วให้ทอดครับสิบชิ้นหายไปหนึ่งครับ ใช่ไหมท็อป
ครับมีมีคนเอาไปครับ
แล้วจริงเปล่า
ไม่ประสงค์ออกนามครับ
แล้วได้ผมจะเอา
ทีแรกผมจะกินอยู่ครับ
เอาใครจะโชว์ห่อ ใครจะเอามาเนี่ยห่อเอาใครเอ้ยไข่ไข่อู้ลืมไข่อ่ะไข่สามฟอง อ่ะตอบมาเลย อ่ะเฮ็ดง่ายๆได้ครับนี่ เลี้ยวดีป่ะล่ะ <laughs> เดี๋ยวมันลืมไข่เนี่ย เอามาสามฟอง นี่ครับไข่มันจะไปเคลือบนะครับเมนูนี้บ่ใส่ข้าวเบื่อ นี่ครับที่เหลือก็ผมบ่ถนัดห่อนะครับวันนี้ผมจะให้ฝีมือน้องๆห่อดูว่า เป็นจังได นี่ อืม นี่ครับ เป็นยังคือใส่หนังไก่ผมอยากได้ความ ผมมากินหนังไก่ครับผมจะได้ความนุ่มของหนังไก่มามาใส่ครับแล้วก็เป็นหยังหัวปีขึ้นหน่อย มันมีแค่นี้ครับ บางคนก็สิว่าโอ้เป็นหยังหัวปีขึ้นหน่อยมันมันมีแค่นี้เขาก็ใส่ วัตถุดิบที่เจ้าของมีแค่นั้นแหละครับ
เจ็ดใบ
อ่ะใครจะชิมไหมเนี่ยเอาเลยนะ
อ๋อ
ฮะ
ให้วัยรุ่นชัยภูมิกิน
อ่ะ ได้หรือมั้ย เอาเลยไหม นี่ครับเรียบร้อยครับนี่ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปขั้นตอนห่อครับโอเคครับ
มันต้องใช้ด้านด้านในใช่ไหมด้านในเดียว
อุปสรรคของผมผมบอกแล้วในการเฮ็ดเมนูนี่คือการห่อเอามา คนบอล
ครับ
นี่ครับน้องมีฝีมือไหมไม่รู้ ห่อใช่ไหม
ครับ
ลองครับ ผลท็อปก็ซ้อมอยู่นะครับนี่ครับเฮ็ดห่อจ่อยเลยมันนี่ ได้ไหมอ่ะลองดูดิ
เยอะไปไหมครับ
เออ ปึ๊บ จับช่วยกันเนี่ย
สันสุ
เออ
สัน
อันนี้
สันสุ
ใช่ไหม เอาภูจัดการ ลูกแม่ค้าอยู่แล้ว เออนี่ครับอุปสรรคแต่ละคนเอาใจช่วยครับ
ไปยังไงวะ
เออ
ใช่ปะ
นี่นี่เพิ่มเข้ามาอย่างนี้ อ่ะ มา
เอาแล้วเสียบ
มา อันแรกอะเล่นกูเล่นนะสูดิ เออโอ้ย
ได้พูดครับ
เออมา ได้อยู่อ่ะ อืม อ่ะอันนี้ก็เอาดอก เออนี่ครับได้แล้วห่อแรก ปึ๊บเอาเอาเดี๋ยวมาใส่อันนี้ใส่ ไม่ออกนี่ครับห่อแรกได้แล้วครับมา เอาผลท็อปโชว์
เรื่อง
นั่งให้ผลท็อปนั่งเนี่ย
เป็นเรื่องแล้ว
อืม ลูกแม่ค้าต้องทำได้เลยภูเตรียมตัว
อุ้ยใบใหญ่
นี่แหละ
คือไงเลย
ครับ ได้แน่นอน
ดูครับหนังไก่ครับความเป็นหนังไก่ผมอยากได้หนังไก่แบบนี้นะครับ ผู้ใดก็เห็นกินมาคือกันนะครับแต่ว่าผมอยากได้ signature ที่มันเป็น แบบนี้อ่ะโชว์หน่อยลูกแม่ค้าอย่าให้เสียหน้านะ คุยไว้ดิบดีไม่ใช่สิ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อย่างนี้หรือเปล่านี่ เนี่ย เดี๋ยว
นี่ครับจ่า
โอ้ย
พับงี้ห่อขนมมาก่อน
เดี๋ยวนี่เอานี้เข้ามาพับอย่างนี้เข้ามา
ไม่ใช่ใช่ครับจ่านี่แหละครับนี่
นี่ เอา โอ้ยสรุปเรากระจ้าในหัวก็แล้วเนาะสู
นี่แหละ
เอามาไม้กัดมา ใครจะโชว์ปูมามานั่ง
อันนี้แหละครับสวยสุดแล้ว
ลูกแม่ค้าคนที่สองไม่ผ่าน
ไม่แต่ผมแต่ผมเลือกใบตองนะครับ
ไม่ผ่านครับมาคนที่สองอ่าคนที่สาม ใครอยากโชว์ข้างหลังอ่ะ
เป็นเรื่องเป็นราว
ตัวนอกโชว์จะบ่
บ่เอาดอกครับมันสิแตก
เออ นี่ครับ อ่ะเอาสามหัวโชว์สามหัวพอได้ครับ อ่ะ นี่ครับลูกแม่ค้าโชว์ก่อน เออได้ใช่ไหม นี่ครับ บ้านทำอาหารกับขายก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าห่อหมก <laughs> นี่
โอ้ย
เอา
น้ำลง
เอามัดนี่นี่
ได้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 
ได้ได้เอายางมัด
ใส่ลายพวก
เอานะครับนี่คือความน่ารักตะมุตะมีของกันห่อหมกแต่ละคนนะเบิ่งกันครับเดี๋ยวผมขออนุญาตห่อกันเดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งครับโอเคครับ นี่ครับผมหลังจากเขา เขาลองเขาลองหมกใบตองเบิ่งแล้วครับเนี่ย ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
บ่ประสบความสำเร็จครับ
บ่ประสบผลสำเร็จครับมันมันสิใช้เวลาหลายเอาคนเดียวมา ยกเลยเปลี่ยนใจครับหมกใส่หม้อเลยว่าสั่นลองเบิ่งครับเอาแหวกแนวไปเลยใช่ไหม ครั้งแรกครับผมก็บ่เคยเห็นคือกันเด้อนี่ อ่ะเทลงมาเบิ่งนี่เอา <laughs> เอาน้ำมาใส่น้ำมาล้างนี่เราเทใส่
โอ้ยน้ำมันก็ออกมา
อ่ะ โอ้ยสูตรใดเนาะหมกหม้อหัวปีอยู่เนี่ยเทใส่นู่นเทใส่นู่น <laughs> หมกหม้อหัวปีเคยกินไหมเนี่ย เฮ้ยท็อป
ไม่เคยครับ
ครั้งเลย <laughs> อ่ะ นี่ครับเพชรนี่ยังไม่แปลกเดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่เบอร์เด้อ กลายเป็นต้มเลย ต้มหัวปีใส่หนังไก่เลย อ่ะนี่ครับผมผมก็ครั้งแรกนะครับขออนุญาตบาดคำคือกัน ก็ลองเบิ่ง มันสิกลายเป็นจังไดบุ เอาฝาหม้อมาปิด นี่ครับเดี๋ยวเบิ่งกันครับว่าประมาณจัก ครึ่งชั่วโมงหรือยี่สิบนาทีได้กินแน่นอนครับโอเคครับผม นี่ครับผมเขาปล่อยระยะหนึ่งเขาสิมาเบิ่งนะครับ ผมยอมรับว่าผมบ่เคยเห็นเด้อครับนี่นี่มาเบิ่งครับนี่ เขาสิมาค้นไปเลยโอ้หอมครับผมผมมากินหนังไก่นะครับมันหอม หอมกินไผ่แล้วหอมกินสมุนไพรครับผมก็ คล้ายๆกับ <laughs> ผมเลยตั้งใจสิห่ออีหลีครับตั้งใจสิห่อบัดมันห่อบ่อ่ะมาคุยกับน้องๆว่าเราลองทำแบบใหม่ดีไหม แบบใหม่กินดีไหมมันสิเป็นจังไดครับเนี่ยให้น้องๆไปพักเดี๋ยวผมมา มารอคนนะครับโอเคครับเดี๋ยวรอเบิ่งตอนสุกอีกเทื่อนึงครับ นี่ครับผม ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับ จากที่สิได้กินนี่ยังก่อน
ห่อหมกไก่ครับ
ห่อหมกห่อหมกไก่ได้กิน
ห่อหมกไก่ครับ
อ่ะ
ผัดไก่
ยังก่อนเออนี่ยังเนี่ย
ต้มหรือผัด ผัดไก่ครับ
เอิ้นผัดไก่แล้วหมกหม้อหมกหม้อหัวปี ท็อปมาชิมดูสิครับท็อปเป็นยังไง นี่ครับ ผมกับบ่เคยเห็นกันครับ น้องช้อนมา ให้พี่ท็อปชิมก่อนมันขาดจางเนื้ออะไร นะ เราไปหาช้อนมาด้วยนะ นี่บอกนะว่าแซ่บเลย น้ำปลาน้ำปลาร้ามา
คำเดียวเลยครับแซ่บ
ยัง
แซ่บจริงๆครับจ่า
เสียบแล้วเหรอเอาแล้วเหรอ
แซ่บแล้ว
เอามาเอาก็เอาวะ อ่ะเอาเลยนะ
เอาเลยครับ
นี่ครับ อ่า เป็นมุกหมอ มุกหมอใกล้ใส่หัวปีเลยบาทเนี่ย ผมเสียสูตรไหมครับนี่ น้องมันว่าจ่าครับลองใส่ใบกะเพราดูไหมมันจะเป็นยังไง
เป็นผัดกะเพรา
มันกลายเป็นผัดกะเพราแล้วทีนี้ผัดกะเพราใส่หัวปีเลยทีนี้
หลายเมนูครับ
อหย่างมา เอาครับ
ผมว่า
มันได้กินนี่ครับได้ทั้งกินน้ำปลาร้า
กิน
ผมมาจ่าเริ่มมั่วแล้วครับ
เป็นฟิวชั่นครับ
เออ
อาหารฟิวชั่น
พิกนิกเนเจอร์เหรอ
ครับ layer custom มันล็อกยูตี้
เอาชิมดิ ชิมชิมชิม โอ้ยสูตรไหนวะ เอา ขออนุญาตขออนุญาตชิมนะครับ
อืมหื
ได้ยัง
อ โคตรอร่อย
อืม
ได้ครับจ่า
เอานะ
ครับ
นี่ครับมา ผมขอเอินมาหมกหม้อหัวปีใส่ไก่ครับใส่หนังไก่ <laughs> โอเคครับผมเรียบร้อยครับ